อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง 50% 2 ชิ้น on top อีก 5%ค่ะ 3 ชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก 10%และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ 1 ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เรามาต่อที่เกมที่ 2 นะครับ เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ESPN ศึกของทีมอันดับ 1 ฝั่งตะวันตกครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ ต้องขอกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพราะว่าหัวใจทำงานหนักตั้งแต่เช้าเลยครับ เรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าครับ ทีมอันดับ 1 utah Jazz เดินทางไปเยือนทีมอันดับ 4 LA Clippers เกมที่ 6 เกมหลังพิงฝาครับ
และก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดการไว้ค่ะ utah jazz เนี่ยเอาตัวไมค์คอลลี่ลงทำการแข่งขัน แล้วก็ลงเป็นตัวจริงด้วยค่ะ ในขณะที่ LA Clippers ที่ไม่มีคาวายเลเนอร์ดค่ะ วันนี้พวกเขาใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมกับเมื่อเกม 5 เปิดเกมมาในวันนี้ค่ะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างสูสี แล้วก็รัดกุมมากๆ utah jazz ได้ donovan mitchell ที่เดินเครื่องแต่หัววันในขณะที่ LA Clippers ได้เทอร์เรนซ์ mann ค่ะที่ร้อนแรงทั้งวงในแล้วก็วงนอกวันนี้โดดเด่นเหลือเกิน ทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีเกมบุกที่ยอดเยี่ยมมากค่ะจบ quarter แรกเนี่ยเป็น utah jazz ที่ออกนำไปก่อน 2 แต้มพอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ทั้ง paul george ก็เทอร์เรนซ์ mann ก็ยังคงมีเกมที่ดีนะคะ และก็เป็น utah jazz ค่ะที่ได้ความร้อนแรงของจอร์แดนคลาร์กสันค่ะขึ้นมาเสริม donovan mitchell ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการยิง 2 คะแนน 3 คะแนนยิงอย่างไรก็ลงกด 17 แต้มรวดคนเดียวและใน quarter เนี้ยกดไปถึง 21 แต้ม ทั้ง donovan mitchell แล้วก็จอร์แดนคลาร์กสันเนี่ยกดรวมกันถึง 43 แต้ม เล่นเอาทีม LA Clippers เนี่ยเหวอไปเลยนะคะ จบครึ่งแรกค่ะเป็น utah jazz ที่ออกนำไปกว่า 22 แต้มค่ะแฟนๆ LA Clippers ช็อกกันทั้งสนาม พอเข้าสู่ครึ่งหลังในช่วง quarter ที่ 3 ค่ะ ความแม่นของ utah jazz ก็หายไปอย่างไม่น่าเชื่อไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนคลาร์กสัน donovan mitchell รวมไปถึงคนอื่นๆในทีม ก่อนที่จะเข้าสู่เวลาแห่งเทอร์เรนซ์ mann โชว์ค่ะ ทั้งการลุยเข้าไปทำแต้มการเล่นเกมสวนกลับและการยิง 3 คะแนนทรงประสิทธิภาพมากๆ นึกว่าร่างของกวายเลเนอร์ดเนี่ยมาเข้าสิงกันใน quarter นี้กดไปคนเดียวถึง 20 แต้ม LA Clippers run ชุดใหญ่ 17-0 จบ quarter นี้ค่ะ ตามมาเหลือเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายนะคะ หัวใจของแฟนๆเนี่ยยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง LA Clippers สามารถไล่มาตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำครั้งแรกของเกมนี้หลังจากที่ตามมากว่า 25 แต้มเรจจี้แจ็กสันที่เงียบมาในช่วงครึ่งแรกก็มา Paul George ที่วันนี้ยิงไม่ดีก็มารวมไปถึงนิโคลัสบาทูมแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะ คือลูก 3 คะแนน 2 ลูกสุดท้ายของแพทริกเบเวอรี่ในขณะที่ utah jazz ค่ะจอร์แดนคลาร์กสันเนี่ยในช่วงครึ่งหลังไม่มีแต้มเลย เราเห็นแค่ donovan mitchell กับรอยส์โอนิลที่คอยต่อสู้เพื่อทีม utah jazz เห็นแล้วมันสงสารจริง ๆ เลยค่ะเอมินเอแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็น LA Clippers ค่ะที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมลบคำสาปค่ะสามารถเข้าสู่ conference Final และผลงานของผู้เล่นในทีม utah jazz ได้ donovan mitchell 39 แต้ม 9 rebound 9 assist สู้สุดใจทำทุกอย่างเห็นแล้วสงสารเลยค่ะรอยส์โอนิล 21 แต้ม 10 rebound เป็น double double วันนี้เขาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วค่ะ LA Clippers ได้ Super Mann 39 แต้ม 2 rebound field goal 71.4% 3 คะแนนลงไป 7 ลูกระดับ 70%Paul George 28 แต้ม 9 rebound 7 assist 3 steal อาจจะไม่ร้อนแรงเท่าเกมที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ทำทุกอย่างแล้วก็ต่อเนื่องมากๆเรจจี้แจ็กสัน 27 แต้ม 10 assist ครึ่งหลังนี่สุดยอดค่ะ จบเกม LA Clippers พลิกกลับมาเอาชนะ Utah Jazz 131-119 ทั้งที่ตามอยู่กว่า 25 แต้ม ปิดซีรีส์ 4-2 แอดมินเอทายถูกอีกครั้งค่ะ สถิติตอนนี้เนี่ย 10-4
สำหรับ utah jazz ในเกมวันนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ
ค่ะ
utah jazz อีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาไม่สามารถทำได้ไม่สามารถเอาชนะแล้วก็ไปยื้อไปจนถึงเกม
อืม
7ได้ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆครับโดยเฉพาะ
อือฮึ
donovan mitchell ในเกมวันนี้ donovan mitchell เนี่ยร้อนแรงตั้งแต่เปิดเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามคือเขาพยายามทุกอย่างให้กับทีมจริงๆไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มนะครับการยิงระยะกลางการยิง
ค่ะ อือฮึ
3 คะแนน วันนี้เขากด 3 คะแนนไปถึง 9 ลูก จบเกมการแข่งขันเนี่ยทำไปถึง 39 แต้ม
อือฮึ
9 rebound กับ 9 assist ด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปอีก 9 ลูก ตั้งแต่แอดมินดูบาสมาเนี่ยไม่เคยมี stat แบบนี้มาก่อนเลยนะครับในเพลย์ออฟนี่ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของ donovan mitchell มากๆ
ยอดเยี่ยมจริงอ่ะ donovan mitchell
แม้ว่าในจุดนี้เนี่ยชื่อชั้นแล้วก็ตำนานของเขาเนี่ยยังเทียบเท่ากับคาร์มาโลแล้วก็จอห์นสต็อกตันไม่ได้ก็ตามเนี่ยแต่เชื่อว่าด้วยผลงานแบบนี้ของ
อือฮึ ค่ะ
donovan mitchell ครับในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับคาร์มาโลแล้วก็จอห์นสต็อกตันได้ค่อนข้างแน่ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมอีกคนหนึ่งนั่นคือจอร์แดนคลาร์กสันโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่2 quarter ที่2เนี่ยจอร์แดนคลาร์กสันกลายร่างครับกลายร่างเป็นไมเคิลจอร์แดนคลาร์กสันครับยิงจนแฟนๆ
อืม
LA Clippers เนี่ยคอตกเลยครับ
เสียดายจริงๆเลย
ใครที่ดูเกมอยู่เนี่ยโอ้โหเรียกว่าวันนี้อาจจะถอดใจไปแล้วก็เป็นได้เพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
utah jazz มาเป็นชุดเลย
เรากะว่ายังไง utah Jazz เข้ามาแล้วนะ
มีเกม 7 แน่นอนหลายๆ คนต้องคิดแบบนั้นครับ
ค่ะ
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง quarter ที่2เนี่ย donovan mitchell กับจอร์แดนคลาร์กสันที่กลายร่างเป็นไมเคิลจอร์แดนคลาร์กสันเนี่ยยิงลงจนผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็พากย์บอกว่า
อ่าฮะ
mitchell for two mitchell for three คลาร์กสัน for two คลาร์กสัน for three คืออยู่อย่างนี้ตลอดเลยครับจนมันแวบเข้ามาในหัวแอดมินนะครับว่าเราเคยได้ยินชื่อว่า Mitchell and Ness เนี่ยขายเสื้อแบบแพงๆ สวยๆหรูๆ
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็แวบเข้ามาในหัวแอดมินว่าหรือว่านี่จะเป็น Mitchell and Clarkson ชื่อมันก็ดูดีนะ เหมือนเป็นบริษัทแบบบริษัทกฎหมายชื่อดังชั้นดัง
อืม
หรือจะเป็นร้านสเต็กครับถือมีดแล้วก็รอเชือด LA Clippers อะไรแบบนั้น เพราะว่าในช่วง quarter ที่2เนี่ยสองคนนี้เนี่ยยิงเอายิงเอายิงยิงจนแบบแฟนๆ LA Clippers ในสนามเนี่ยเงียบเลย
จริงๆแอดมินเอจริงๆแอดมินเอก็ถอดใจแล้วด้วยนะ
โอ้โหถอดใจแล้วครับคิดว่าโอ้สงสัยจะมีเกม 7 แน่นอนเลยพวกเราก็ชอบความมันอยู่แล้วเอาเกม
<laughs> เออ
7 มันก็สนุกดีเนาะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ พอเข้าสู่ครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยจอร์แดนคลาร์กสันคืนร่างครับยิงไม่ลงเลยทำยังไงก็ไม่มีแต้มเลย
อืม เสียดายจริงๆค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเกมของ utah jazz ตื้อไปดื้อๆเลยในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นไมค์คอนลีย์นะครับไมค์คอนลีย์เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยเขาลงกลับมาเนี่ยเขาก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเล่นไปเนี่ยคล้ายๆกับเจมส์ฮาร์เดนในเกมแรกที่กลับมาจากการบาดเจ็บขาข้างหนึ่งของเขาเนี่ยก็ยังคงบาดเจ็บการยิงการข้ามทุกอย่างมันไม่ดีหรอกครับวันนี้field
อือฮึ
goal ของเขาก็ค่อนข้างแย่แต่เขาก็แสดงความใจสู้นะครับความเป็นนักรบของเขาเนี่ยและในช่วงท้ายเกมเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับแม้กระทั่ง
ค่ะ
donovan mitchell เองเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้ามาโดยตลอด
อืม
ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยก็มีชื่ออยู่ในรายชื่อบาดเจ็บด้วย แต่ก็พร้อมลงทำการแข่งขัน เช่นเดียวกับทางไมค์คอนลีย์ครับที่มาดูอาการก่อนจะทำการแข่งขันจริงๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเค ในเกมวันนี้พร้อมลงสู้มันก็เลยกลายเป็นว่าในเกมวันนี้backcourt ของ
อือฮึ ค่ะ
utah jazz ทั้งสองคนนี้เนี่ยเล่นเหมือนขาข้างเดียวคนละข้างครับคนหนึ่งข้างขวาอีกคนหนึ่งข้างซ้ายอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
utah แจ๊สไม่ไหว
ค่ะ
คนอื่นๆในทีมก็หายไปครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโจอิงเกอร์หรือจะเป็นโบยานบอกดาโนวิชทั้งสองคนนี้เนี่ยความแม่นก็หายไปนะครับในเกมวันนี้ถือว่าเขายังยิงไม่ได้ตามมาตรฐานที่เขาควรจะทำได้
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยเป็นเหมือนที่แอดมินตูนบอกนะครับว่ามีแค่รอยส์โอนิลครับกับ donovan mitchell ทั้งสองคนนี้เนี่ยพยายามต่อสู้ให้กับทีมแบบจนหยดสุดท้ายจริงๆครับ
แต่ที่ตูนไม่อยากจะเชื่อเลยก็คือ rudy gobert ค่ะเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันที่เขาไม่สามารถบล็อกได้เลยสักครั้งเดียวทั้งที่ลงสนามเนี่ยมากถึง 42 นาที แม้จะพยายามเต็มที่มากแค่ไหนแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเกมบุกของ rudy gobert เนี่ยมีแค่มิติเดียว นั่นก็คือรอเพื่อนส่งมาแล้วก็ทำแต้มใต้แป้นค่ะ หรือว่า rebound แล้วก็ทำแต้มดังนั้นเนี่ยความสำคัญของเขาเนี่ยคือการเล่นเกมรับค่ะทั้งการบล็อกแล้วก็การ rebound แต่พอเกมรับเนี่ยไม่โดดเด่นค่ะผู้เล่นของ LA Clippers เนี่ยไม่มีกลัวเลยนะคะ ทั้งข้ามใส่ค่ะทำแต้มใส่ทับใส่ตลอดและครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของเขาที่เขาไม่สามารถบล็อกได้เลยสักครั้งเดียว 2 เกมติดต่อกันค่ะ ครั้งสุดท้ายนั่นคือซีรีส์ที่เจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ ถือว่าวันนี้ค่ะเป็นเกมที่แย่ผิดวันจริงๆ
เชื่อว่าแฟนๆ utah jazz ณเวลานี้นะครับยังคงช็อกไม่หายเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ได้คือปี
ค่ะ
1998 หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ utah jazz ชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดที่มีประสิทธิภาพและก็มีความหวังให้กับแฟนๆ
จริง
utah jazz มากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
98 เนี่ยแหละ แต่สุดท้ายครับวันนี้พวกเขาพลาดไป ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับพลาดการขึ้นนำซีรีส์ในวันที่ไม่มีคาวายเลเนอร์ดและก็พลาดการตีเสมอซีรีส์ครับทั้งที่นำถึง
อือฮึ
25 แต้มในบางช่วงของเกมการแข่งขัน โดยที่ไม่มีคาวายเลเนอร์ดเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่แฟนๆ utah jazz เนี่ยน่าจะยังคงช็อกไม่หายครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเกมบุกของพวกเขาหายไปการ
อือฮึ
flow บอลการถ่ายเทบอลต่างๆ ก็หายไปมีแต่ turnover ทั้งนั้นเลย turnover ไม่พอครับยังมีการยิง 3 คะแนนที่ตกลงไปเยอะมากๆครับในช่วงครึ่งหลัง
อืม
เห็นว่าบอลออกไปจากมือปุ๊บเนี่ยเห็นเลยว่ามันเบี้ยวมันไปไม่ถึงห่วง
ค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับทีม utah jazz ในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะ quarter ท้ายๆเนี่ยนะครับในรอบ 25 ฤดูกาลหลังสุดครับ
อืม
เกมไหนก็ตามครับในเพลย์ออฟที่ utah jazz มีโอกาสขึ้นนำคู่ต่อสู้เนี่ยระดับ 25 แต้มแบบนี้เนี่ยพวกเขาชนะ 232 เกมนะครับแพ้แค่เกมเดียว
ค่ะ
แต่เกมวันนี้เป็นเกมที่ 2 ครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับมาผิดวันมากเลย
เสียดายอะ
ถือว่ามาผิดวันผิดเวลามากๆครับ
<chuckles>
งานของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกในฤดูกาลแต่จบลงแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดหวังเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งแล้วถือว่าประสบความสำเร็จการจบฤดูกาลการแพ้แบบวันนี้เนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยก็ผิดหวังนะครับเราต้องมาติดตามชมการพิจารณาการต่อสัญญานะครับของไมค์คอนลีย์ทีม
ใช่ อืม อะฮะ ค่ะ
utah jazz เนี่ยพวกเขาจะเอายังไงในเรื่องนี้ของไมค์คอนลีย์เพราะว่าจบฤดูกาลนี้ไมค์คอนลีย์จะเป็น
อือฮึ
free agent รวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยครับจะมีการเสริมทัพจะมีการเทรดจะมีการเอา
อือฮึ
free agent คนไหนเข้ามาเราต้องมาติดตามชมกันนะครับในส่วนของโค้ชควินสไนเดอร์เนี่ยส่วนตัวแอดมินยังคิดว่าเขาน่าจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปครับเพราะว่าผลงานของทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีถ้าเกิดมีการปรับทัพเสริมทีมยังไงในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบครับ
อือฮึ ค่ะ แต่ส่วนตัวตัวนี้ค่ะเชื่อว่าผลงานของ donovan mitchell แบบนี้เนี่ยยังไงอนาคตของ utah Jazz ก็ต้องสดใสแน่นอนแถมยังมีเจ้าของทีมคนใหม่ที่ไฟแรงค่ะอย่างไรอันสมิธแล้วก็เจ้าของร่วมอย่างดเวนเวย์ค่ะยังไงเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ทีมดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะรอสู้กันใหม่ในฤดูกาลหน้า
ในส่วนของ LA Clippers ในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าอารมณ์เนี่ยตรงกันข้ามกับของ
อือฮึ
Utah Jazz แบบมหาศาลมากๆเลยนะครับ story ของเกมในวันนี้เนี่ยมากมายเหลือเกินในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหแฟนๆ LA Clippers เนี่ยคอตกแน่นอนครับเพราะว่าในการทำแต้มการป้องกันต่างๆเนี่ยเอา Utah Jazz ไม่อยู่จริงๆครับโดนโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนคลาร์กสันที่กลายร่างเป็นไมเคิลจอร์แดนคลาร์กสันก็ตามเนี่ยนะครับจนสุดท้ายครับในช่วง
ค่ะ ค่ะ
quarter ที่3ครับในเมื่อไมเคิลจอร์แดนคลาร์กสันคืนร่างเดิมครับเป็นจอร์แดนคลาร์กสันคนเดิมปุ๊บเนี่ยก็ได้เวลาของเทอร์เรนซ์
ค่ะ
mann ครับกลายร่างเป็น Super Mann บ้างครับโอ้โห quarter ที่3เนี่ยเทอร์เรนซ์ mann เนี่ยกดคนเดียวนะครับ20 แต้มไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการเล่นเกมสวนกลับเข้าไปวางปากห่วงหรือจะเป็นการยิง3คะแนนวันนี้เทอร์เรนซ์
อืม
mann จัดให้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อมากๆ แต่เพื่อนๆลองดูดีครับแววตาของเทอร์เรนซ์ mann เนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจเลยนะครับจังหวะที่เขายิง3คะแนนเนี่ยโอ้โห
อะฮะ อืม
ฟุบเนี่ย follow through อย่างสวยงามมากๆคือมั่นใจว่าปล่อยลงไปเนี่ยต้องลงแน่นอนเขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
1997 ในประวัติศาสตร์ Playoff ของทีม LA Clippers ที่สามารถทำ quarter เดียวกดถึง 20 แต้มได้แบบนี้แม้กระทั่งควายแม้กระทั่ง paul george ยังทำไม่ได้เลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยโจมตีเขานะครับว่าไม่มีความมั่นใจเลยในจังหวะสุดท้ายเกมที่เจอซีรีส์กับลูก้าดอนชิชเนี่ยแทนที่จะวางเข้าไปเนี่ยทำไมไม่วางสุดท้ายวันนี้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับเทอร์เรนซ์
เออ
mann
วันนี้จัดให้ชุดใหญ่เลยอะไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ
วันนี้เทอร์เรนซ์แมนนี่คือสุดยอดมากๆยอมรับเลยครับว่าเทอร์เรนซ์ mann มาได้ถูกวันถูกเวลามากๆเลยหลายๆคนก็สงสัยครับว่าเทอร์เรนซ์ mann มันเป็นใครวะเนี่ยวันนี้มายิงเอายิงเอาโกยแต้มไปคิดว่าควายเลเนอร์ดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเขาคือผู้เล่นที่มาจาก
เออ
draft รอบ 2นะครับปี
ค่ะ
2019 อันดับที่
อือฮึ
48 ในเกมวันนี้ครับกดไปถึง
อือฮึ
39 แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นบาสของตัวเขาเองแล้วไม่ว่าจะเป็นในระดับมหาวิทยาลัยหรือจะเป็นใน NBA ฤดูกาลปกติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Play-off ครับเกมแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับโดยเฉพาะจากผู้เล่นที่มาจาก
ค่ะ
draft รอบ 2 แบบนี้เรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลาถูกวันมากๆถ้าเกิดมีเกม
อืม
7 ขึ้นมาเนี่ย อะไรก็ไม่แน่แล้วล่ะครับสำหรับ LA Clippers กับ
จริงค่ะ
Utah Jazz ดังนั้นในวันนี้ขอคารวะขออภัย Terrence Mann หน่อยครับโอ้โห มาได้ถูกวันมากๆเลย
ถูกใจมินเองจริง คนอื่นๆของ LA Clippers ก็ยอดเยี่ยมนะคะทั้ง
ครับ
paul george และก็เรจี้แจ็กสันค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีหายไปจากเกมเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังค่ะเรจี้แจ็กสันเนี่ยทั้งยิงทั้งข้ามทั้งส่งงามๆให้กับเพื่อน ยิงก็ดีค่ะ paul george ก็เช่นกันค่ะ นอกจากทำแต้มแล้วเนี่ยยังช่วย rebound ช่วย assist แถม steal ไปอีก 3 ครั้งค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับมาคัส
อือฮึ
มอริสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่การยิงการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยวันนี้ดู drop ไปไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางอะไรก็ตาม แต่เขาได้นิโคลัสบาทูมครับก้าวขึ้นมาเสริมช่วยยิง
อือฮึ
3 คะแนนได้ดีมากๆครับในวันนี้สำหรับนิโคลัสบาทูมและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือแพทริกเบเวอรี่แพทเบฟในวันนี้เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันเกือบ
ค่ะ
27 นาทีนะครับทุกนาทีที่แพทเบฟอยู่ในสนามเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นเลยว่าความตั้งใจในการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยตั้งแต่นาทีแรกที่ลงสนามจนถึงนาทีสุดท้ายของตัวเขาเนี่ยไม่เคยหลุดจากเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามต่อสู้กับ
อือฮึ ค่ะ
donovan mitchell ลูกบาสเนี่ยหลุดมาตรงไหนเนี่ยจะเห็นแพทเบฟเนี่ยพยายามตะกุยเข้าไปหาลูกบาสตลอดเวลานี่คือสิ่งที่แพทริกเบเวอรี่เนี่ยเขาทำให้กับทีมครับและที่ขาดไม่ได้ครับที่ช็อกแฟนๆบาส
ใช่ ค่ะ
utah jazz มากที่สุดรวมถึงแฟนๆทีมตัวเองอย่าง LA Clippers ด้วยนั่นคือการยิง 3 คะแนนของแพทริกเบเวอรี่2ลูกติดในช่วงท้ายเกมครับเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงที่แบบโอ้โห utah jazz เนี่ยหมดใจเลยครับเจอแพทริกเบเวอรี่ยิงแบบนี้หากสังเกตดีๆเนี่ยครับผู้เล่นของ
เออ
LA Clippers ในเกมวันนี้เนี่ยยิง 3 คะแนนมุม 180 องศาครับไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยวันนี้ยิงลงถึง 13 ลูกนะครับในรอบ 25 ปีหลังสุดนี้เนี่ยการยิงลง 13 ลูกเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 4 นะครับในประวัติศาสตร์การเล่น NBA Playoff พูดถึงการยิง 3 คะแนนมุม 180 องศาแบบนี้เนี่ยนะครับท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาสามารถเข้าสู่นัดชิงสายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม
อืม
LA Clippers ได้สำเร็จครั้งนี้คือรอบ 50 ปีนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดรอบ 50 ปี
เราก็ดีใจด้วยค่ะ
เรียกว่า 5 ทศวรรษ
ค่ะ
หรือว่าครึ่งศตวรรษเลยเนี่ยโอ้โหมันนานมากๆนะครับสำหรับทีมกีฬาทีมหนึ่งเนี่ยแต่ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศนัดชิงสายมาก่อนเลยอ่ะ
อืม จริงค่ะ อืม
LA Clippers ถือว่าเป็นทีมที่ 6 นะครับในประวัติศาสตร์ NBA Playoff ที่พวกเขามีเกมตามหลังทีมอันดับ1นะครับ0-2 แบบนี้เนี่ย
อือฮึ
แต่สุดท้ายสามารถกลับมาปิดซีรีส์เอาชัยชนะไปได้ ก็เลยทำให้สถิติตอนนี้นะครับของทีมอันดับ 1 ในยามที่ขึ้นนำซีรีส์2-0
ค่ะ
เนี่ยพวกเขาสามารถชนะได้ 109 ซีรีส์นะครับแต่แพ้เป็นซีรีส์ที่ 6 ครับในซีรีส์วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่
อืม
6 ที่ทีมอันดับ 1 นำ 2-0 แล้วแพ้เท่านั้นยังไม่พอครับ LA Clippers ยังสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ด้วยครับทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมแรกนะครับในประวัติศาสตร์ NBA Playoff ครั้งเดียวนะครับที่มีการตามซีรีส์0-2 แบบนี้ถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกคือพวกเขาตามลูก้านะครับดัลลัสแมฟเวอริก0-2
ค่ะ
และสุดท้ายก็กลับมาเอาชนะได้ 4-3 แล้วมารอบนี้ครับก็ตาม 0-2 เช่นเดียวกัน สุดท้ายชนะ 4 เกมรวดเลยชัยชนะ
อืม
4 เกมรวดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 13 นะครับครั้งสุดท้ายที่เคยเกิดขึ้นเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจำกันได้ดีนั่นคือปี 2019 คาวายเลเนอร์กับ Raptors ครับทำใส่ Milwaukee Bucks ใส่ยานิสเสียคนไปเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาเป็นเกมวันนี้ครับ LA Clippers สามารถทำได้ และด้วยชัยชนะในวันนี้ครับทำให้ไทรอนลูเนี่ยเพิ่มสถิติส่วนตัวของเขาเข้าไปอีกนะครับในยามไหนก็ตามครับที่เป็นเกมปิดซีรีส์แบบนี้เนี่ยไทรอนลูมีสถิติชนะ 12 แพ้แค่เกมเดียว ในยามการเล่นเกมปิดซีรีส์แบบนี้เนี่ยสถิติของไทรอนลูเนี่ยถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเป็นโค้ชในเพลย์ออฟเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้เนี่ยบรรดาแฟนๆบรรดาสื่อเนี่ยควรจะต้องให้เกียรติกับไทรอนลูมากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ใช่ธรรมดาครับเขาเข้าถึงผู้เล่นเขาเข้าใจนักกีฬาเขารู้บรรยากาศความกดดันทุกอย่างครับว่าจะเล่นแบบนี้ทำยังไงสู้ต่อไปยังไงดี
อืม ค่ะ อือฮึ
นี่คือสิ่งที่ไทรอนลูเนี่ยเขาทำให้กับทีม
ถือว่าแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะคะ
ใช่ครับ บัดนี้ครับพวกเราได้คู่ชิงสายฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่นคือ Phoenix Suns เจอกับ LA Clippers ครับใน Playoff ปี 2021 ไม่มีคู่ไหนเหมาะเท่าคู่นี้แล้วครับณเวลานี้นะครับ
อืม จริงค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย paul george เขามีผลงานที่ไม่ดีใช่ไหมครับ ใน NBA Playoff Bubble เนี่ยหลายต่อหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าแฟนๆเนี่ยโจมตีแล้วก็เหน็บกัดใส่
อา
paul george ตลอดเวลาเลยรวมถึงเพื่อนร่วมอาชีพด้วย ในบรรดาเพื่อนร่วมอาชีพครับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยแหละว่ากันว่าเป็นคนที่กัด paul george มากที่สุดแล้วครับในเกมการแข่งขัน NBA และตอนนี้ครับทั้งสองคนจะได้ไปเจอกันในนัดชิงสายเพื่อนๆคิดว่ายังไงล่ะครับต่อสู้กันมันแน่นอนครับ
โอ้โฮ แน่นอนเลยค่ะ
และไม่ใช่แค่คู่เดียวนะครับ ยังมีอีกหนึ่งคู่ครับ นั่นคือคริส
อืม
paul กับราจอนรอนโด
แม่
คู่นี้เนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2008 เลยครับ
คู่นี้นี่อยากดูจริงๆ
ใช่ครับ คู่นี้เนี่ยเขามีปัญหากันคือเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันตั้งแต่ปี
อือฮึ
2008 แล้วเพราะว่าราจอนรอนโดในตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งคว้าแชมป์นะครับกับบอสตันเซลติกแต่ด้วยความที่แบบเหมือนเป็นผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานครับ
ค่ะ อะฮะ
สุดท้ายเขาไม่ติดทีมโอลิมปิก กลายเป็นคริส paul ที่ติดทีมโอลิมปิกเขาก็เลยค่อนข้างเซ็ง
ค่ะ
แล้วก็มามีเรื่องกันต่อครับในสมัยที่ราจอนรอนโดอยู่ LA Lakers ในขณะที่คริส paul อยู่ Houston Rockets
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราสองคนก็อยู่ในสนามครับโอ้โหซัดกันนัวเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียกว่าดูบาสแถมมวยเนี่ยนะครับ และบัดนี้ครับทั้งสองคนจะได้เจอกันในนัดชิงสายครับ
อืม
เสียอยู่นิดเดียวเองครับคริส paul เนี่ยต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลครับ อาจจะยังกลับไม่ทันในเกม 1 หรือเกม
ค่ะ
2 ครับ เราต้องมาติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งดังนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
เกมแรกเช้าวันจันทร์ตี2ครึ่งนัดชิงสายฝั่งตะวันตกครับระหว่าง
อะฮะ
LA Clippers กับ Phoenix Suns เกมที่ 1 แต่ถ้าเกิดใครพลาดครับอย่าลืมดู rerun นะครับบน True ID กับพวกเรา 2 คนครับสนุกแน่นอนครับ
เวลาทุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ และสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินเนี่ยขอคาดการณ์ล่วงหน้าเลยครับว่า
ค่ะ
LA Clippers น่าจะเอาชนะไปได้ครับ 4-2เข้าสู่นัดชิง
อืม
NBA Finals ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมได้ต่อไปครับ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าคริส paul ครับต้องเข้าสู่โควิด
ค่ะ
-19 โปรโตคอลครับเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่
ใช่
ดังนั้นในจุดนี้ถือว่า LA Clippers ได้ประโยชน์มาก ๆ เลยครับ มารอติดตามชมครับ ปีนี้เนี่ยร้อนแรงนะครับทายถูกไป 10 แล้วทายถูกทายผิดแค่ 4 เท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรค่ะปีที่แล้วเนี่ยเราคว้ามาแล้วปีนี้เราก็ให้เขาบ้างนะ
เฮ้ย
ผัดกันไปแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะแล้วก็สำหรับเกม Conference Final ที่จะต้องเจอกันระหว่าง Phoenix Suns แล้วก็ LA Clippers ค่ะคิดอย่างไรนะคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะแล้วท้ายสุดนี้นะคะตอนนี้นี่มันมากๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องทำนะคะต้อง
ครับ มันมาก
subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะจะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
NBA Playoff เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ